ก็มาที่เรื่องราวดีๆกันต่อเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ผิดหวังกับกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีคดีใหญ่ๆ ที่จะชอบใช้คำว่าคนจนเนี่ยติดคุกคุกมีไว้ขังคนจนคนรวยเนี่ยรอดทุกข้อหารอดทุกเรื่องเลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะ มันมีบางมิตินะของกระบวนการยุติธรรมที่เราได้รับการยอมรับในระดับโลก หนึ่งในนั้นก็คือข้อกำหนดกรุงเทพค่ะ หรือว่า Bangkok Rules นะคะ ซึ่งเป็นข้อกำหนดของสหประชาชาติเลย เกี่ยวกับมาตรฐานการปฏิบัติต่อผู้หญิงในเรือนจำที่ใช้กันทั่วโลกค่ะ ไทยเราเป็นผู้ริเริ่มนะคะ จนกระทั่งได้ใช้ชื่อเมืองหลวงของเราเนี่ยแหละ แบงคอกนี่แหละ เป็นชื่อข้อกำหนดของ UN เลย ข้อกำหนดกรุงเทพนี้ใช้มาครบ1ทศวรรษแล้วค่ะ บางคนยังไม่รู้จักเลยเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ
อืม
ข้อกำหนดกรุงเทพคืออะไร มันเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจของไทยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยได้รับการริเริ่มและผลักดันจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งท่านทรงสนพระทัยแล้วก็ทรงเป็นห่วงเป็นใยนะคะ การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำซึ่งมีความแตกต่างจากผู้ต้องขังชายอย่างมาก แต่ทั้งโลกค่ะกลับไม่มีมาตรฐานที่ปฏิบัตินะคะ เป็นเหมือน best practice ท่านจึงศึกษาแล้วก็ขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เริ่มจากโครงการเล็กๆ ชื่อว่าโครงการกำลังใจค่ะ จนผลักดันให้เกิดเป็นข้อกำหนดกรุงเทพขึ้นมาได้ และในวาระครบรอบ 10 ปีเขาก็เลยมีการประชุมสัมมนาวิชาการ ย้อนดูที่มาที่ไปของข้อกำหนดกรุงเทพ และทิศทางที่การขับเคลื่อนข้อกำหนดนี้ต่อไปนะคะ
เราพูดถึง นวัต ผมอยากจะเรียนว่าเส้นทางของ Bangkok Rule นั้นเนี่ยก็เริ่มมาจากจุดเล็กๆครับของการเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็วิธีทำนะครับ จุดเล็กๆ ซึ่งเริ่มมา โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หรือพระองค์ภาของเรา ท่านก็พระราชทานแนวทางว่ากลุ่มที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือผู้ต้องขังหญิงซึ่งตั้งครรภ์ คือแค่ตัวเองเข้าไปก็ หนักใจแล้วนะครับ ถ้าตัวเองตั้งครรภ์อยู่ด้วยจะรู้สึกอย่างไร แล้วก็คนที่มีเด็กติดผู้ต้องขังเขาจะต้องกังวลขนาดไหน ถ้าเด็ก
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆของข้อกำหนดกรุงเทพนะคะ ก็คือข้อกำหนดว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำมาตรการที่มิใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิง โดยทางด้านสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงมองเห็นถึงความทุกข์ของกลุ่มผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ต้องขังที่กำลังตั้งครรภ์หรือต้องคลอดลูกในขณะที่อยู่ในการคุมขัง รวมไปถึงการดูแลเด็กติดผู้ต้องขัง ซึ่งเคยเป็นปัญหาอย่างมากนะคะแล้วปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่บ้านเราค่ะ เกิดขึ้นไปทั่วโลกเลย ท่านจึงทรงศึกษาและพระราชทานแนวทางผลักดันให้เกิดข้อกำหนดนี้นะคะ จนได้รับการรับรองจากสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2553 และให้เกียรติประเทศไทยของเราที่เป็นผู้คิดค้นต้นตอของการคิดแนวคิดนี้เนี่ยก็ให้ใช้ชื่อของแบงคอกเลยค่ะเป็นชื่อเรียกข้อกำหนดนี้นะคะ
ขณะเดียวกันนะคะศาสตราจารย์พิเศษดร.กิตติพงศ์กิจยารักษ์ผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือว่า TIJ และท่านก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะได้ถ่ายทอดเรื่องราวนับตั้งแต่วันแรกของต้นกำเนิดข้อกำหนดกรุงเทพค่ะกระทั่งกลายเป็นข้อกำหนดที่เป็นหลักสากลและใช้มาจนครบ 10 ปีโดยอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมท่านบอกว่าการจัดงานครบรอบ 10 ปีข้อกำหนดกรุงเทพได้มีการจัดทำโครงการ Every Step Together นะคะหรือว่าก้าวที่ไม่โดดเดี่ยวเพื่อระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการให้โอกาสกับผู้ต้องขังที่พ้นโทษได้กลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพเพราะว่าบทบาทของเรือนจำนอกจากจะต้องมีข้อปฏิบัติพิเศษสำหรับดูแลผู้ต้องขังหญิงซึ่งแน่นอนว่ามีความแตกต่างจากผู้ต้องขังชายอย่างมากแล้วยังต้องมีการสร้างจุดเปลี่ยนให้ผู้ต้องขังเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อพ้นโทษออกไปด้วยฉะนั้นถ้าไปดูโจทย์สำคัญที่ต้องดำเนินการต่อไปในอนาคตนั่นก็คือการส่งเสริมนวัตกรรมในการช่วยเหลือผู้ต้องขังซึ่งนวัตกรรมก็ไม่ได้หมายความถึงแค่สิ่งประดิษฐ์เท่านั้นนะคะแต่ยังหมายถึงการสร้างสรรค์แนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเพราะอะไร เพราะเรือนจำเนี่ยไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการคุมขังอย่างเดียวแต่ควรสร้างนวัตกรรมด้านความคิดเป็นพื้นที่สร้างโอกาสในชีวิตใหม่รวมถึงการให้โอกาสในการทำงานเลี้ยงชีพเพื่อคืนคนดีกลับสู่สังคมได้ภารกิจนี้สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนทั้งในระดับชาติระดับภูมิภาครวมถึงระดับนานาชาติด้วยค่ะ
ประเทศไทยเป็นคนริเริ่ม แล้วการก่อตั้ง TIJ ขึ้นมาก็ด้วยการที่ประเทศไทยโดยรัฐบาลเนี่ยมองว่า เมื่อเกิดข้อกำหนดมาแล้วเนี่ยไม่ใช่เราจบงานแค่นี้ เราก็จะผลักดันในระดับโลกด้วย เพราะฉะนั้นส่วนแรกในการผลักดันในระดับโลกร่วมกับสหประชาชาติ เรามีงานวิจัยในหลายประเทศทั่วโลก แล้วก็พยายามผลักดันจากหลักสูตรฝึกอบรมในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยในส่วนนี้เราจะทำต่อไปนะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับภูมิภาค เราทำไปเยอะมากกับภูมิภาคในอาเซียน เราก็จะทำเรื่องนี้ต่อไปโดยประเทศไทยจะเป็นฮับของการฝึกอบรมของการทำวิจัยในเรื่องนี้ต่อไป ในส่วนภายในประเทศเนี่ยเราก็จะเป็นพันธมิตรร่วมกับทางราชทัณฑ์ซึ่งขณะนี้ราชทัณฑ์ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับเพื่อนๆใน
มาฟังเสียงจากอดีตผู้ต้องขังหญิงนะคะที่ทุกคนเนี่ยรู้สึกประทับใจและมีความหวังหลังจากถูกใช้ข้อกำหนดกรุงเทพมาเป็นมาตรการ อย่างเช่นผู้ต้องขังหญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าในช่วงที่ต้องอยู่ในเรือนจำค่ะกรมราชทัณฑ์นำกฎนี้มาใช้พัฒนาความเป็นอยู่สอนอาชีพสอนการดูแลด้านการประกอบอาชีพหลังพ้นโทษทำให้เธอเนี่ยมีความหวังนะคะแล้วก็ยังอนุญาตให้ลูกชายเข้ามาเยี่ยมได้ตลอดด้วยก็เป็นแรงผลักดันให้เธอเนี่ยอยากกลับเนื้อกลับตัวถือว่าเป็นการสร้างโอกาสครั้งใหม่อยากกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพและที่สำคัญนะคะก็คือมีอาชีพรองรับหลังจากพ้นโทษด้วยค่ะ
การที่จอยเป็นแม่คนก็ได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับ ผู้ต้องขังหญิงนี้ก็ จากที่ว่า เรือนจำอ่ะส่วนมากจะเป็นการรองรับนักโทษชายมากกว่า แต่ทีนี้เราเป็นผู้หญิงเนี้ยมันไม่เหมาะสมกับในเรือนจำอะค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เราแบบเข้าในพื้นที่นั่น แบบว่าเป็นแบบว่า อยู่แบบผู้หญิงมากขึ้นนะคะ การใช้ชีวิตก็จะแบบผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเจอลูกเงี้ย เราก็จะมีกำลังใจในการที่ว่า ออกไปเพื่ออะไรอะพอเห็นหน้าลูกเราก็รู้แล้วทีนี้เรามีกำลังใจมากเลย เห็นหน้าลูกทุกครั้งก็จะ จากที่เราเคยท้อว่าเราจะอยู่เพื่ออะไรอะมันจบแล้วชีวิตตรงนี้คือแบบ มันไม่มีอะไรอีกแล้วอะมันที่สุดของชีวิตแล้วอะ มันก็กลายเป็นกำลังใจให้เราพอเห็นหน้าลูกแล้วให้เรา ออกไปเพื่อ อะไร
นี่แหละค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าด้วยความพอเป็นเพศหญิงเป็นเพศแม่เนี่ยก็จะมีความละเอียดอ่อนนะคะมากกว่าหรือว่ามีความแตกต่างกันกับเพศชายด้วยนี่คือคุณูปการของข้อกำหนดกรุงเทพนะคะหรือว่า Bangkok Rules ที่มีต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำแล้วก็ประเทศไทยของเราและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะขับเคลื่อนงานนี้ต่อไปละค่ะเพื่อให้ข้อกำหนดกรุงเทพซึ่งตอนนี้กลายเป็นข้อกำหนดของ UN แล้วเนี่ยนะคะได้ถูกนำไปใช้ในทั่วประเทศในระดับสากลอย่างแท้จริงค่ะ